สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ วันที่ 9 ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ อยากจะมาชวนเพื่อนๆ เก็บเงินแบบเด็กๆนะคะค่ะ การเก็บเงินแบบเด็กๆ ในวัยที่เราเป็นเด็กก็คือการหยอดกระปุกใช่ไหมคะ คือการเก็บเหรียญค่ะ เช่นกันค่ะ วันนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆ เริ่มจากการเก็บเงิน หยอดกระปุกกันค่ะ กับเศษตังค์ที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆมีเศษตังค์ทุกวัน เพื่อนๆหาถุงวิเศษมาใบหนึ่งนะคะ ถุงวิเศษอย่างที่หม่ำหาอยู่เนี่ยก็คือถุงวิเศษของหม่ำนะคะหม่ำจะเสกมันนะคะค่ะอย่างหม่ำตั้งใจว่าจะเก็บแค่วันละ10 บาทนะคะ10 บาทเหรียญ10 บาทก็ได้เหรียญ5 2เหรียญก็ได้หรือเหรียญบาท10 เหรียญก็ได้นะคะค่ะเหรียญนี้นะคะค่ะเหรียญ10 บาทค่ะใส่ใน ถุงวิเศษของหม่ำนะคะใส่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 ทุกวันเลยนะคะค่ะ แล้วพอถึงสิ้นเดือนนะคะหม่ำสามารถที่จะเสกเงินมาได้ถึง300 บาทนะคะ300 บาทซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไรนะคะแต่ว่า บางท่านอาจจะลืมที่จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะการมีเงิน300 บาทเนี่ยถ้าเรามองจริงในการใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนี้อาจจะซื้อข้าวได้ถึง2ถุงเลยนะคะค่ะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเอาเก็บไว้สำหรับเป็นเงินส่วนหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในยามเกษียณของเพื่อนๆค่ะค่ะถ้าเพื่อนๆเก็บอย่างนี้ ทุกวันแล้วเก็บอย่างนี้ทุกเดือนนะคะปีหนึ่งเพื่อนๆจะมีเงินประมาณ 3,600 นะคะเราอาจจะบวกลบคูณหารให้มันเป็นสัก ปีละ 4,000 บาทนะคะเพื่อนๆเก็บไป4 ปีก็มีเงิน 40,000 ใช่ไหมคะ 40,000 บาทหรือว่าเพื่อนๆคิดว่า เงิน 40,000 บาทเนี่ย มันไม่มากไม่น้อยใช่ไหมคะมันก็คือเงินก้อนหนึ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ในยามเกษียณในบั้นปลายชีวิตของเราได้ค่ะค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะง่ายๆค่ะนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กไม่ต้องคิดอะไรมากพ่อแม่ให้ตังมาเหลือเท่าไหร่เราก็หยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุกนะคะพอถึงสิ้นเดือนเราก็เอาเงินในกระปุกนั้นไปฝากธนาคารใช่ไหมคะผ่านมาผ่านมาผ่านมา วันหนึ่งเรามีเงินมากมายไม่รู้ตัวนะคะคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะหรือใครที่มีลูกแล้วตัวน้อยๆสอนเขานะคะให้ลองเก็บใส่ถุงวิเศษดูนะคะค่ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ